ติดตามรับฟังข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทันทุกเหตุการณ์ ครอบคลุมทุกประเด็นกับข่าวท้องถิ่น ทาง สวท. ปัตตานี คลื่นนี้เกินร้อย
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา กรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ FM 101 เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ ณ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี พลโท ศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ ละศีลอด กิจกรรมตามโครงการรอมฎอนสัมพันธ์ ละศีลอดนี้ เริ่มจากประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี กล่าวต้อนรับแม่ทัพภาคที่ 4 เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือ สอบต. ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี กล่าวพบปะประชาชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมและอวยพร จากนั้นเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ กล่าวยินดีในพิธีการละศีลอด ลำดับถัดไป ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ และประธานในพิธีได้กล่าวถึงการเข้าร่วมละศีลอดในครั้งนี้กับผู้นำศาสนา ประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งนับตั้งแต่ถือศีลอดก็เข้าสู่วันที่ 16 แล้ว เหลืออีกไม่กี่วันก็จะครบห้วงเดือนรอมฎอน แม้ว่าในห้วงที่ผ่านมาจะมีเหตุความรุนแรง เจ้าหน้าที่ทุกคนยังคงมุ่งมั่นที่จะรักษาพื้นที่ให้ปลอดภัย เพื่อให้เดือนรอมฎอนผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พี่น้องสามารถปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม ขอความร่วมมือผู้นำทางศาสนา ผู้นำท้องถิ่น ให้ช่วยกำชับลูกหลานงดซื้อการเล่นจุดประทัดและดอกไม้ไฟ เพราะก่อให้เกิดอันตราย โดยในปีที่ผ่านมาพบว่ามีเด็กได้รับบาดเจ็บจากการเล่นประทัดและดอกไม้ไฟหลายราย และขอให้ช่วยกันรณรงค์ชักชวนการทำความดี ละเว้นความชั่วทั้งปวง ตลอดเดือนรอมฎอน ให้เป็นเดือนรอมฎอนสันติสุขอย่างแท้จริง ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม จากนั้นประธานในพิธีมอบอาหารเพื่อเป็นเครื่องบริโภค ให้แก่ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี เพื่อนำมามอบให้ประชาชนในพื้นที่ เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อหาของบริโภคในแต่ละวัน เมื่อถึงเวลาละศีลอด ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี กล่าวนำกล่าวดุอา และช่วงท้ายของกิจกรรม ได้มีการนำละหมาดมักริบ เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรม
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ www.radiopattani.prd.go.th สวท. ปัตตานี ข่าวสารเพื่อปวงชน